หลายๆ คนคงเคยได้ยินชื่อของพระนางคลีโอพัตรา ราชินีแห่งอียิปต์ในยุคโบราณ แต่แท้จริงแล้วยังมีราชินีอีกองค์หนึ่ง ที่เคยปกครองอียิปต์มาก่อนพระนางคลีโอพัตรา แต่กลับไม่เป็นที่ยอมรับและถูกลบชื่อออกไปจากประวัติศาสตร์ ย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ฟาโรห์ทุตโมสที่สองสิ้นอายุขัยลง รัชทายาทที่รับช่วงต่อคือฟาโรห์ทุตโมสที่สาม ซึ่งยังคงพระเยาว์วัยมากจึงทำให้ผู้เป็นมารดา ถืออำนาจปกครองแทนลูกนั่นคือพระนางแฮตเชปซุต ด้วยความทะเยอทะยานของพระนางที่บ้าอำนาจ จนสถาปนาตนเองเป็นฟาโรห์หญิง องค์แรกแห่งอียิปต์ ผู้คนส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยที่มีฟาโรห์เป็นผู้หญิง แต่ด้วยอำนาจของพระนาง จึงทำให้พวกที่คิดต่อต้านต้องพ่ายแพ้ไปในที่สุด ว่ากันว่าพระนางแฮตเชปซุตนั้น ต้องการเสริมอำนาจให้กับตนเอง ถึงขนาดทำคราวปลอมขึ้นมาติดตรงคาง เพื่อเป็นการเสริมอำนาจบารมี แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังคงไม่ชอบ เมื่อพระนางเสียชีวิตลง ประวัติศาสตร์ต่างๆที่เกี่ยวกับพระนาง จึงถูกลบเลือนหายไปจนหมดสิ้น เพื่อไม่ให้ใครได้รับรู้ว่าอียิปต์นั้น เคยมีฟาโรห์เป็นผู้หญิงคนนี้ และหลักฐานต่างๆเกี่ยวกับพระนางได้ถูกทำลายลงหมดสิ้น แต่แล้วในที่สุดความจริงก็ปรากฏออกมา เพราะมีการค้นพบหลักฐานชิ้นสำคัญ นั่นคือภาพที่ถูกสลักไว้บอกเล่าเรื่องราวของ พระนางแฮตเชปซุตที่มีอำนาจมากมาย และสามารถปกครองประชาชนได้เป็นอย่างดี ความจริงก็คือความจริงอยู่วันยังค่ำถึงจะปกปิดยังไงก็ไม่มิด ไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ความจริงที่ว่าพระนางแฮตเชปซุตเคยเป็นฟาโรห์ของอียิปต์นั้น ก็ไม่เคยถูกลบเลือนออกไปจากโลกนี้เลย